คิ้วฝากระโปรงเนี่ยจะมีการติดโลโก้ Triton Sport แบบนี้มาให้ เครื่อง สองจุดสี่ ตัวนี้จะมีการเปลี่ยนใส่โช้คฝากระโปรงมา ไม่ว่าจะเป็นตัวขอบด้านข้างประตูดูเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คหรือจะเป็นในตำแหน่งของด้านใต้ท้อง ตรงนี้ต้องดูหมด นี่จะมีเป็นตัวโช้คที่ใส่ลดแรงโหน่งติดตั้งมาเพิ่มเติม แบบนี้ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ สวัสดีนะครับอันเองนะครับ ก็วันนี้กลับมาเจอกับพี่ๆอีกหนึ่งคลิปนะฮะ ได้ขับเจ้าสี่ประตูมาใหม่มาให้ดูกันในคลิปนี้นะครับ นั่นคือจะเป็นในคิวของ MITSUBISHI TRITON ATHLETE ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ สองหมื่น โลนะครับ ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวมุก ถ้าเกิดอย่างมือหนึ่งเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณสัก เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท บวกเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น ก็คือจะเป็นตัวค่าสีขาวมุกนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยจะมีชุดแต่งมาให้แล้ว ครบถ้วน เดี๋ยวมีตรงไหนบ้าง เรามาดูกันนะครับ แต่ต้องขอเน้นย้ำก่อนว่าเป็นตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆ เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพแบบสดๆเรียวๆกันในคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยไฟเนี่ยจะเป็นตัว แอล อี ดี หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโคมบนหรือตัวสปอตไลท์ชุดล่างนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่าง Athlete เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวคิ้วฝากระโปรงเนี่ยจะมีการติดโลโก้ Triton Sport แบบนี้มาให้ แล้วก็จะมีสกู๊ปดักลมแต่งแบบนี้มาด้วยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดอันคิดโดยแบบความคิดเห็นส่วนบุคคลนะ อันว่าตัวนี้น่าจะมีการติดมาจากป้ายแดงทั้งหมด ไม่ได้มีการเอามาติดตรงไหนเพิ่มเติมแม้แต่อย่างเดียว น่าจะเป็นการบวกเพิ่มของตัวรถมือหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจในส่วนตัวราคาน่าจะประมาณกี่หมื่นบาทนะครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ยตัวชุดกันชนด้านล่างเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีการใส่มาเพิ่มเติมนะฮะ ถ้าเกิดอย่างนั้นดูเนี่ยมันจะเป็นตัว daylight เพิ่มขึ้นมาที่อยู่ใต้สปอตไลท์อีกหนึ่งชุดนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างพื้นฐานตัวออปชันเนี่ยมันจะมีการยืนพื้นมาเลยก็คือ จะมีเป็นตัวกล้องมองรอบคัน แต่อะไรหายไปเห็นไหมฮะ เซ็นเซอร์ตัวกันชนหน้าไม่มี เพราะว่าอย่างที่บอกนะฮะ ตัวนี้คือมันเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อ ถ้าเกิดยังเป็นตัวขับสี่เนี่ย มันจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วย แต่พอที่นั้นเป็นตัวขับสองปุ๊บ จะมีแค่กล้องมองรอบคันมาให้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่อง สองจุดสี่ ตัวนี้จะมีการเปลี่ยนใส่โช้คฝากระโปรงมา น็อตจะมีการถอดออกไปแล้วเนี่ยตัวหนึ่งฝั่งละตัวเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะเป็นตัวยึดค้ำกับตัวน็อตฝากระโปรงด้านบน เครื่อง สองจุดสี่ Mileage Clean Diesel Turbo Common Rail ดี ไอ ดี ตัวนี้จะให้พละกำลังเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า ซึ่งไททันเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า ซี ซี ในการทำออกมาเนี่ยคือมันน้อย เพราะว่ามันจะได้จ่ายในเรื่องตัวภาษีไม่ได้แพงมาก แต่พละกำลังตัวแรงม้าตัวแรงบิดที่ใส่มาให้เนี่ยมัน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าปุ๊บ มันเทียบกับตัวรถกระบะดีเซล ซี ซี สูงๆ ในรุ่นอื่นได้แบบสบายๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย ส่วนของ body ด้านหน้าทุกอย่างเนี่ยจะเดิมหมด ไม่ว่าจะเป็นฉนวนกันความร้อนนะฮะใต้ฝากระโปรงหน้า หรือแผงหลังเครื่องยนต์ คานบนคานล่างเดิมหมดเลยนะครับ แล้วก็พวกตะเข็บด้านซ้ายด้านขวาพวกนี้ก็เดิมหมดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่างหนึ่งเนี่ยที่อ่านให้การการันตีก่อนเลยก็คือรถเป็นตัวปียี่สิบสาม warranty ศูนย์เนี่ยยังไงก็ต้องเหลืออยู่แล้วแน่นอน แต่ถ้าเกิดอย่างคันนี้ไม่เกินแสนโล มันก็อาจจะมีการขาด warranty ไปแล้ว แต่ตัวนี้รถปียี่สิบสามไมเลจเพียงแค่ สองหมื่น โลนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว body ด้านหน้า ส่วนในเรื่องตัวรายละเอียดทุกอย่างอันนี้ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันเครื่องเกียร์ warranty ศูนย์ที่ยังเหลือ พวกนี้ก็จะมีการ service จากการให้ใหม่ทั้งหมดก่อนที่จะมีการส่งมอบ แต่เดี๋ยวตัวรถเนี่ยในขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราก็ต้องเอาไปเก็บความสวยงาม เก็บส่วนของตัวรายละเอียด รอบคันให้ใหม่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องการที่จะให้ Athlete ตัวนี้ออกมาในสภาพใกล้เคียงกับมือหนึ่งให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดอย่างเอาแบบโดยเบื้องต้นเนี่ยเอามาให้ดูอย่างในคลิปนี้ เพราะว่ารถมันไม่ได้ต้องเก็บอะไรเยอะเลย และสภาพเนี่ยคือมันใหม่ แล้วปีเนี่ยคือมันน้อย แล้วไมล์มันน้อยเข้าไปอีกนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวด้านข้าง คิ้วซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นสีดำด้าน มันทำคิ้วซุ้มล้อมาสวยนะไททันน่ะ ส่วนถ้าเกิดอย่าง Athlete เนี่ยล้อเนี่ยจะเป็นขนาดขอบ สิบแปด สีดำคนละลายกับตัวธรรมดานะฮะ จะไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ยางใส่อยู่จะเป็นตัวยาง Bridgestone ตัวนี้จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยังเหลืออีกเยอะนะครับ ใช้กันได้อีกแบบยาวๆเลยสำหรับตัวนี้ แล้วก็เส้นสายดีไซน์ด้านข้างตัวรถก็ไม่มีอะไรมาก คือถ้าเกิดอย่างเรานับกันตามปัจจุบันเนี่ย ตัวนี้มันมีตัว minor change มากกว่าตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น All New Triton ตัวก่อนหน้า minor change อีกรอบหนึ่ง ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในกระจกมองข้าง แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาครึ่งใบแบบนี้ แล้วก็ด้านใต้จะมีตัวกล้องมองรอบคันมาให้นะครับ มือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นสีดำเงา แล้วก็บานหน้าด้านซ้ายด้านขวามือก็จะมีเป็นตัวปุ่ม Smart Entry แล้วก็ฟิล์มจะเป็นตัวเบอร์ทึบ คิ้วกันศาสตร์ แหลกหลังคา อันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งเพิ่มเติมมาอีกในรอบหนึ่งนะฮะคราวนี้อยากให้ดูตรงนี้ครับ ซอกด้านในหรือว่าตัวซอกด้านข้างเนี่ย นี่เห็นไหมตรงนี้มันจะมีรอยแกะ นะครับ ก่อนที่รถจะเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องมีการแกะดูก่อนอยู่แล้ว ว่าตัวขอบด้านประตูเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้เดี๋ยวแกะให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะฮะของเราเนี่ยการที่จะซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยมันต้องมีการดูหลาย step ไม่ว่าจะเป็นตัวขอบด้านข้างประตูดูเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คหรือจะเป็นในตำแหน่งของด้านใต้ท้อง ตรงนี้ต้องดูหมดนะครับซอกด้านนงด้านในอะไรอย่างพวกนี้เป็นยังไงบ้าง พวกนี้ก็ต้องดูหมดเหมือนกัน อันนี้ก็คือจะเป็นเม็ดอาร์คแบบเดิมๆเลยนะฮะแล้วก็ยางขอบประตูเนี่ยสีไม่ซีด ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยเกิดเชื้อรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆแบบนี้ ส่วนองศาในการเปิดประตูทุกอย่างก็จะเป็นใน step เดิมทั้งหมด สำหรับรถตัวสูงแบบนี้ ถ้าเกิดอย่างมือมือจับเสา A เนี่ยอันนี้จะมีมาให้ ส่วนเดี๋ยวในเรื่องของตัวระบบฟังก์ชันภายใน อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งคราวนี้ตัวตอนหลังกันบ้างฮะ ถ้าเกิดยังเป็นของไททันเนี่ย ในตำแหน่งตอนหลังเนี่ย มันจะมีมือจับเสา B มาให้ พอเวลาขึ้นลงโดยสารอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะง่าย แต่ถ้าเกิดใน Athlete เนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวธรรมดาตรงที่ว่าเบาะมันจะเป็นตัวเบาะหนังสี two-tone ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งเบาะหน้า หรือจะเป็นในตำแหน่งเบาะหลัง อันนี้เดี๋ยวลองขึ้นให้ดูนะครับ ถ้าเกิดอย่างนั้นขึ้นมานั่งแบบนี้ ตรงนี้ก็เหลือพื้นที่ในการนั่งค่อนข้างที่จะเยอะ แต่อย่างหนึ่งที่ไม่มีมาให้นะฮะ นั่นก็คือจะเป็นตัวแอร์ตอนที่สอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถสังเกตได้เลยว่า ถ้าเกิดเป็นในตำแหน่งของแอร์ตอนหลังเนี่ย จะมีให้มาในเฉพาะตัวที่เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี เท่านั้น ส่วนถ้าเกิดอย่างมือโหนด้านบนอันนี้มีมาให้ เพราะว่าพอเวลาขึ้นลงโดยสารเนี่ย ในการจับตัวมือโหนเสา B เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น ส่วนเก๊คอนโซลกลางก็จะมีช่องเสียบไฟมาให้สองรูเป็นแบบหัว ยู เอส บี นะครับ อันนี้ก็ถือว่านั่งสบายมาก เดินทางไกลเดินทางใกล้อะไรพวกนี้ ถ้าเกิดอย่างเป็นแบบคนในครอบครัวเราอาจจะมีผู้สูงอายุด้วย เขาก็จะได้นั่งสบายๆ แล้วก็สามารถขึ้นลงโดยสารได้แบบง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งตอนที่สองเป็นแบบนี้ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไล่ตอนหลังกันไปให้ดูบ้าง Athlete เนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือจะมีตรงนี้ด้วย จะเรียกว่าเป็น rack นะฮะหรือว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเรียกแบบติดปากนะ อันก็จะเรียกว่าเป็นตัว sport bar นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำมาเป็นตัวสีดำด้าน นะฮะก็มีนะ แต่สำหรับอย่างปกติที่เราเคยเห็นกัน จะเป็นตัวสีดำเงาแบบนี้ แล้วก็อย่างอันลืมบอกไปก็คือจะเป็นสติกเกอร์ลายกราฟิตี้ด้านข้างแบบนี้ ถ้าเกิดอย่าง Athlete ตัวใหม่จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเก่าสติกเกอร์จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกสามารถไปดูคลิปในช่อง YouTube ของที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้ มีการทำให้ดูแล้วทั้งตัวเก่าและก็ตัวใหม่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองมาดูตัวด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังเนี่ย มือเปิดเนี่ยจะเป็นตัวสีดำเงาเหมือนกัน แล้วก็จะมีตัวกล้องมองหลังมาให้ นะครับ ตัวชุดไฟท้ายเนี่ยจะมีกรอบอ่า ตัวชุดไฟท้ายเนี่ยจะมีกรอบโคมไฟท้ายมาด้วย แล้วก็พวกโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ส่วนกันชนท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำเงาเหมือนกัน เป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างมิตซูเนี่ย มันยังไม่ได้มีการใส่มาให้เหมือนกับพวกแบบอย่างเป็นนิสสันโนวาร่า นั่นก็คือสามารถที่จะล็อกตัวฝาท้ายได้ แต่ถ้าเกิดอย่างของมิตซูก็คือเป็นการเปิดปิดแบบธรรมดา อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีแรงหน่วงไหม นี่จะมีเป็นตัวโช้ค ที่ใส่ลดแรงหน่วงติดตั้งมาเพิ่มเติม แบบนี้ มันมันจะมีอีกหนึ่งในแบบด้วยนะฮะ ก็คือเราสามารถเอานิ้วเดียวเนี่ยงัดขึ้นได้เลย ถ้าเกิดยังเห็นเคยใช้ของพวกแบบแรปตรงแรปเตอร์อะไรเงี้ย จะมีแบบนั้นมาให้ นิ้วเดียวเนี่ยงัดขึ้นได้เลย แต่ถ้าเกิดอย่างตรงเนี้ยคือมันอาจจะมีการนงการหนืดอะไรอย่างพวกนี้บ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่เขาติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมา พวกนี้เนี่ยคือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดรอบนอกตัวรถ แต่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยความน่าซื้อของไททันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวด้านนอกอย่างเดียว มันจะมีสำหรับตัวฟังก์ชันที่ใส่มาให้เฉพาะสำหรับ Athlete ตัวใหม่แบบนี้ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามมันไปดูได้เลยครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
โอเคฮะ เราเข้ามาอยู่ด้านในกันบ้างแล้วนะครับสำหรับตัวภายในเนี่ยคอนโซลจะเป็นสีดำหมด แต่ ถ้าเกิดอย่างบนพวกแบบเพดงเพดานอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนรถรถกระบะแบบธรรมดานะครับ ส่วนคราวนี้เนี่ยจอเนี่ยจะมีการเปลี่ยนใหม่แล้ว คือจริงๆของเดิมมันก็จะเป็นจอแบบนี้นะ คราวนี้ตัวหน้าจอเมนูเนี่ย มันก็จะมีให้เราเล่นก็คือจะเป็นตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นี่นะฮะ แล้วก็ ยู เอส บี ส่วนถ้าเกิดเพิ่มเติมมาปัจจัยสำคัญเลยคือตัวนี้ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ส่วนอันนี้ Bluetooth เนี่ยคือมันได้อยู่แล้วแน่นอน อันนี้คือจะเป็นตัวหน้าจอ Home ส่วนคราวนี้เนี่ยอันจะให้ดูตรงนี้ก่อนก็คือจะเป็นตัวกล้องมองหลัง นี่คือจะเป็นตัวกล้องมองหลัง มีเส้น guideline ก็คือจะสามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยที่เราหักเลี้ยวได้ทั้งด้านซ้ายมือ และก็ตัวด้านขวามือนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างตัวกล้องเล็กอันนี้ก็คือจะเป็นตัวกล้องมองรอบคัน ก็คือจะเป็นเห็นแบบทั่วถึงทั้งคันเลยอ่ะลองเปิดประตูดูนี่เห็นไหมเห็นฝั่งอ่านไหมอันนี้คือฝั่งที่อ่านนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นแบบนี้เนี่ยจะเห็นได้เลย เปิดปิดเห็นได้เลย คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดไล่ระดับลงมาเนี่ยต้องมาดูในส่วนของตัวระบบแอร์อันนี้ก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะครับ แล้วก็ชุดด้านล่างตรงนี้มีเพิ่มเติมขึ้นมา อันนี้ดีมากหนึ่งนั่นคือจะเป็น auto start stop สองตรงนี้คืออะไรฮะ wireless charger เนี่ย wireless charger อยู่ตรงนี้ อย่าง iPhone เนี่ยพวกแบบ สิบหก Pro Max เนี่ยอันนี้น่าจะพอดีเลยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวเกียร์เนี่ยจะให้มาเป็นแบบขั้นบันไดออโต้ ตัวนี้ก็จะมีโหมด shift up shift down มาให้ แต่ถ้าเกิดอย่างเราเทียบกับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยสำหรับตัวนี้คือจะไม่มี paddle shift มา เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวขับสี่จะมี paddle shift แล้วก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวขับสองเนี่ยมันจะ shift up shift down ด้วยจากตัวคานเกียร์ที่เราเลื่อนมาเล่นมาแบบนี้นะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction สี่ก้าน ฝั่งด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นตัวมัลติมีเดียหมดเลย ส่วนฝั่งด้านขวามือเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Cruise Control แล้วก็ควบคุมเกี่ยวกับตัวจอตรงกลางเรือนไมล์ ปรับเปลี่ยน setting ตั้งคงตั้งค่าอะไรอย่างพวกนี้ได้หมดเลยจากตัวจอตรงนี้ แล้วก็คันนี้เลขไมล์นะฮะสองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบกิโล กระจกทุกบานก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดแล้ว คราวนี้ลืมให้ดูอย่างหนึ่งก็คือ ตัวกล้องมองรอบคัน เราสามารถกดดูได้เลยจากตัวพวงมาลัยตรงนี้ ฝั่งทางด้านซ้ายมือหนึ่งที แล้วก็จะมาขึ้นในตำแหน่งนี้ อันกดอีกหนึ่งที ก็จะเป็นในตำแหน่งแบบนี้ อันกดอีกหนึ่งที จะกลับมาอยู่ในหน้าจอโฮมเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเบาะฝั่งอันนั่งเนี่ย ตรงนี้จะให้มาเป็นแบบปรับไฟฟ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกทิศทางนะครับ แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นสี two-tone แบบนี้ มีการปักตัวหนังสือ Athlete ไว้ อันนี้คือชัดเจนเลย สวยงามมากนะฮะ ถ้าเกิดอย่างเราดูทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวด้านนอก หรือว่าจะเป็นตัวภายในเนี่ย สิ่งที่สังเกตเห็นได้เลยอย่างก็คือรถมันใหม่มาก นี่คืออายุตัวรถเพียงแค่หนึ่งปีกับไมล์เพียง สองหมื่นห้าพัน กิโล การใช้งานเนี่ยถามว่าเยอะไหม อันนี้ถือว่าน้อยมากนะฮะ แล้วก็อีกอย่างก็คือสิ่งที่สำคัญเลย ราคามันจะประหยัดลงมากว่าเดิมเนี่ย เยอะ มือหนึ่งนี่เฉียดล้าน มือสองยังไงมันก็ต้องถูกลงมากว่าเดิมอยู่แล้ว ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยมันจะไปเอื้อหนุนกับคนที่ต้องการรถสี่ประตูที่แบบสวยๆ คุณภาพดีๆแบบนี้ แต่ในราคาที่จับต้องได้ มันอยู่ที่ต่อหน้า พี่ๆทุกคนแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวอันพาไปสุขกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับตัวนี้อีกทีหนึ่งตามมันไปได้เลยครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบคลิปนี้พี่อั๋นได้มีการรีวิวไหม ถ้าเกิดชอบถูกใจยังไงก็คอมเมนต์บอกอั๋นใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับพวกเรา คราวนี้เนี่ยตัวราคาแล้วนะครับ ถ้าเกิดคันนี้เนี่ย ขอตั้งในราคาขายเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอ อะไรนะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอครับ แอทลีทปียี่สิบสามไมล์สองหมื่นห้าพัน ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเครดิตดีเนี่ยยอดจัดไฟแนนซ์ได้เยอะมาก ยังไงมันก็ฟรีดาวน์อยู่แล้วแน่นอน ส่วนถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะบอกว่า ผ่อนอยู่เดือนละประมาณเท่าไหร่ ถ้าเกิดเจ็ดสองเก้านี่ในเรทหกปีแบบฟรีดาวน์ก็จะอยู่เดือนละประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน แต่ถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะบอกว่าดาวแสนหนึ่งได้ไหมดาวสองแสนได้ไหมหรือมีรถมา turn เอามา turn เปลี่ยนเป็นตัวเงินดาวสำหรับแอทลีทคันนี้ได้หรือเปล่าอันบอกเลยว่าได้หมดทุกประการ สะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นชอบแบบไหนเอาแบบนั้นอยากได้ตัวนี้ไม่ใช่เรื่องยากติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็การออกรถในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยเราจะไปผ่อนงวดแรกกันอีกทีก็คือเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดอยากได้แอทลีทหรือกำลังหาแอทลีทตัวนี้อยู่แล้วเบอร์อันอยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับโทรติดต่อมาได้เลยหรือไม่งั้น add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ตลอดได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาแบบตรงไปตรงมาแล้วรู้เรื่องในการออกรถเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับพี่ๆทุกคนแน่นอนและเดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ